อันนี้นะคะทาน ความปลอดภัยของเขาเนี่ยมีมหาศาลเลยค่ะสูงมากเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ตัวมันเองเนี่ยตัวโอลิโกฟรุกโตสนี่มันอยู่ในพวกพืชผักผลไม้ของเราที่รับประทานอยู่แล้ว เพียงแต่การสกัดมันทำให้มันเข้มข้นหน่อย ให้มันออกมาได้เยอะเราจะได้กินง่ายขึ้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่นี้ ตัวนี้เขาใส่อยู่ในนมเด็ก
อยู่แล้วเหรอคะ
อยู่แล้วในนมเด็ก แล้วก็ จนกระทั่งถึง อย่างที่เล่าให้ฟังว่า คนสูงอายุ ซึ่งเขามีระบบขับถ่ายไม่ดี แพทย์ของฝรั่งก็จะเอาตัวนี้จ่ายให้
อ๋อ
รับประทานเพราะว่ามันไม่เปลี่ยนรสชาติอาหารและความปลอดภัยสูง
ค่ะ
ครับ
เขามีการทำการทดลองเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยเช่นเดียวกัน
มีการันตีด้วยเหรอคะ
มีการันตีค่ะ
ผ่านระดับที่ต่าง
ค่ะ
เขา
ประเทศและเรียบร้อย
ทำที่หาทำมันเป็นกราฟเลยนะเขาจะทดลองว่าเปรียบเทียบกับ
ค่ะ
การอาหารทั่วๆไปที่คนทานเขา
อืม
ค่ะ
ก็จะเปรียบเทียบว่า ระบบขับถ่ายเป็นยังไง ระบบคนไข้กินมีการแพ้ไหมกินอะไรพวกนี้เขาจะเทียบมาหมดเลย
ครับ
เพราะว่าก็ไม่มีความแตกต่างกับอาหารทั่วๆไป ไม่ว่าจะกินเยอะแค่ไหน
อ่า
ไม่มีสารตกค้างคือถ้าสมมติว่าพวกคนอ้วนๆที่บอกว่าใจร้อนอยากกินเข้าไปเยอะๆเนี่ย
ครับ
คือพูดง่ายๆว่ามันจะไม่มีสะสมแน่นอนถ้ากินมาก เกินโอเวอร์โดส
มันไม่สะสมอยู่แล้ว
กินนานๆก็ไม่สะสม
ไม่สะสมอะค่ะเพราะว่ามันก็คือเหมือนกับคุณกินพืชผักผลไม้อะ
อืม
อ่า
กินนานๆมันก็ได้รับสารอาหารมีไฟเบอร์มีอะไรแล้วตัวนี้อย่างที่เล่าให้ฟังว่า
ครับ
ค่ะ
มันมีประโยชน์มหาศาลแล้วไปเทียบกับ ไฟเบอร์ตัวอื่นที่เป็น
ที่ไม่ละลาย
ที่ไม่ละลายน้ำ
น้
อืม
แล้วก็คิดว่าตัวละลายน้ำตัวนี้มีประโยชน์มหาศาลกว่าเยอะ
ครับ อืม
ำอืม
ทำไมไม่รับประทานตัวนี้
อืม
นะคะ
และอยากให้ดรสรุปใจความสำคัญทั้งหมด เกี่ยวกับเรื่องของ Prebiotic
อืม
อ๋อ Prebiotic ก็คือว่า มันเป็นทฤษฎี
อืม
ในเรื่อง nutrition หรือเรื่องเกี่ยวกับอาหารแบบใหม่นะคะ ถ้าคนที่ เรียนมาทางด้าน nutrition หรืออาหาร
ค่ะ
ก็จะ มาเล่นเรื่อง มาเข้าใจเรื่อง Prebiotic เยอะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
คนจะสนใจเรื่อง Prebiotic โปรไบโอติกแล้วก็
ติ
ใช่
ซินไบโอติก
ค่ะ
แต่ ตอนนี้ที่คนที่สนใจมากก็คือตัวกลุ่ม ของตัวอินูลินโอลิโกฟรุกโตส
อ่า
นะคะ
งั้นแสดงว่า Prebiotic มันมีหลายชนิด
ชนิด
มันมีหลายตัว
แต่
แต่วันนี้ที่เราพูดเนี่ย
มันมีหลายตัว แต่ที่เราพูดก็คือตัวหนึ่งในนั้น
ก็คือ
อ๋อ
เพราะตอนนี้เนี่ยคนเขานิยมเรื่อง Prebiotic มาใช้เกี่ยวกับเรื่อง diet เยอะ
ค่ะ
เพราะมันจะช่วยเรื่องสุขภาพเรา ข้อดีเยอะแยะ
ค่ะ
นะคะอย่างที่เล่าให้ฟัง
อืม
นะคะปัจจุบันแล้วเนี่ย คนมาศึกษาเรื่อง nutrition เรื่องวิตามินเยอะ
ครับ
นะคะเราก็
ค่ะ
จะมาศึกษาว่า กลุ่มเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยป้องกันโรคเราได้ไง
อืม
กลุ่ม alternative medicine มันก็จะเป็นกลุ่มที่ป้องกันใช้อาหารในการป้องกันโรค
ค่ะ
เพราะฉะนั้น มันไม่มีทฤษฎี เรา เป็นผู้ที่ใช้
อืม
ค่ะ
ผู้บริโภค
ครับ
ค่ะ
เราต้องศึกษา นะ
ใช่ใช่
ศึกษาทั้งสองอย่างเราจะ
ค่ะ แล้วก็เลือกเอา
ปิด หูปิดตา เราเองไม่ได้
ค่ะแล้วก็ป้องกันก่อนเกิดโรคด้วย
ความปลอดภัย ใช่เป็นการป้องกัน
ครับผมวันนี้คุณผู้ชมก็ รู้เรื่องเยอะเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ผมขอสรุปนิดนึงแล้วกัน
อืม
ว่าวันนี้ที่เราคุยกันนะครับคุณผู้ชมก็คือเรื่องของการ detox ด้วยวิธีการกินนั่นเอง นะครับผมคุณผู้ชมท่านไหนถ้ายัง
ใช่
ไม่เข้าใจลองศึกษาดูนะครับผมเรื่องของ Prebiotic นะครับโปรไบโอติกนะครับลองศึกษาในอินเทอร์เน็ตมีเยอะ
ค่ะ
นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณดร.สุวรรณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ ค่ะ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดย Baby Nestela อาหารเสริมจากข้าวกล้องออร์แกนิก 100% สำหรับลูกน้อย น้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาลิสุด 085 000 5111 น้ำมัน ธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์ bifit สุขภาพดีหุ่นสวยไร้ไขมัน ตอนนี้เราสองคนนะครับก็มาอยู่กับคุณหมอแดงวีระชัยวาสิกดิลกแห่งthearokaya ครับคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอแด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ง ค่ะ
คุณหมอแดงครับวันนี้เราไปคุยกันถึงเรื่อง Prebiotic ครับแล้วก็โปรไบโอติกกันมาครับผมธรรมชาติบำบัดแบบคุณหมอแดงนะครับ
ค่ะ
มีการใช้จุลินทรีย์บ้างไหมฮะ
ถ้าบอกว่ารู้จักจุลินทรีย์ไหมเนี่ยนะ หมอแดงนี่รู้จักจุลินทรีย์นี่มานานแล้วนะ เรียกว่าน้ำหมักชีวภาพน้ำเอนไซม์น้ำ
น้ำ EM น้ำ EM
EM เกือบ20 ปีแล้วนะ ที่เราทำน้ำเอนไซม์ขึ้นมาเนี่ยทั้งทำกินและทำใช้นะ
ครับ
ใช้ในครัวเรือน น้ำลูกยอน้ำสมอหรือน้ำว่านชักมดลูกนี่เป็นจุลินทรีย์หมดเลย
คือกินเข้าไปมันก็บำรุงสุขภาพเหมือนกัน
ใช่ นะครับ จุลินทรีย์เนี่ยนะครับหรือว่าเอนไซม์มันช่วยอะไรได้บ้าง เอนไซม์ที่ย่อยไขมัน
ครับ
ใช่ไหมย่อยโปรตีน
ครับ
ค่ะ
นะแล้วย่อยคาร์โบไฮเดรต
ค่ะ
ย่อย เซลลูโลส
อย่างนี้จริงๆแล้วเอนไซม์ก็ได้ยินว่าเอนไซม์มันมีอยู่ใน ร่างกายของเราอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้มันเพิ่มเข้าไปมันยิ่งดีเหรอคะ
อย่างนี้ครับวินะ เอนไซม์เนี่ยนะครับ อันแรกก็คือมา อาหารที่เรากินเข้าไปเอนไซม์จากอาหารเนี่ยนะ มันจะช่วยเราย่อยอาหารเนี่ยไป 50% แล้ว อาหารที่กินเข้าไปเนี่ยนะเอนไซม์ในอาหารเนี่ยช่วยย่อย 50% ที่เหลืออีก
ครับ
50% เป็นเอนไซม์ที่ สร้างในร่างกายเรา
อ่า
เอนไซม์ในการย่อยอาหารก็สร้างมาจากไหน จากตับใช่ไหมตับ
ครับ
ค่ะ
อ่อนนี่ตัวสร้างเอนไซม์ที่สูงสุดเลยเอนไซม์จากลำไส้จากกระเพาะ
ครับ
อืม
ลำไส้เล็ก
อืม
สร้างเอนไซม์หมดเลยในการย่อยอาหาร
อ๋อ ครับ
ค่ะ
เอนไซม์ตัวหนึ่งเนี่ย มันอยู่ใน เซลล์กล้ามเนื้อเราเนี่ยสร้างขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
เอนไซม์ตัวนี้มันจะช่วยในการเผาผลาญ หรือว่าการเรียนกระบวนการ เมตาบอลิซึมในเส้นเลือด
อา
ในร่างกายเราทั้งหมด
ค่ะ
ครับ
เอนไซม์มาหลักๆสามตัวนะ
อืม
ที่จะช่วยเรา
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยนะ อาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยบอกเราว่า หนึ่งคือเป็นอาหารที่เรียกสมัยใหม่
อา
อาหารสมัยใหม่นี่เรียกว่า
ครับ
ถูกความร้อนมากมายเลย
อืม
ค่ะ
อาหารอีกตัวหนึ่งที่ทำลายเอนไซม์ก็คือพวกเหล้าเบียร์ ใช่ไหมที่นี่คือเอนไซม์ผ่านคันหมดเลย
อ๋อ
กาแฟได้ไหมคะ
ใช่ก็คาเฟอีนก็ตัวเป็นตัวทำลายเอนไซม์ตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
และปัญหาว่าเห็นไหมปัจจุบันนี้เรากินอาหารเข้าไปนะครับทำไมมีการปัญหาว่า
อืม
อาหารไม่ย่อย
อา
เราเป็นโรคภัยไข้เจ็บมากมาย
ค่ะ
อา
ทำไมเราเป็นภูมิแพ้หรือทำไมเราแพ้อาหาร
อา
อาหารเป็นพิษ
ครับ
ได้ยินไหม อาหารเป็นพิษเอ่ยเป็นโรคเกิดเป็นโรคลำไส้แปรปรวนเอ่ย
อืม ครับ
โรคอ้วนด้วย
เพราะว่าอาหารที่กินเข้าไปเนี่ยมันขาดเอนไซม์ในการย่อย
อืม ครับครับ
เราก็ใช้เอนไซม์ที่ร่างกายเราผลิตขึ้นมา
อา
มันก็ใช้งานมันหนักขึ้นไปหนักขึ้นไปมันก็ป่วยมันก็เจ็บสร้างไม่ไหว
มันไม่พอ อา ครับ
สร้างไม่ไหวก็ค่อยร่างกายเราก็แย่ขึ้นขาดเอนไซม์มากขึ้นมากขึ้นทั้งในกระแสเลือดเราทั้งในกระเพาะอาหารเราขาดเอนไซม์
อืม
ค่ะ
ร่างกายก็จะอ่อนแอ
ครับ ฉะนั้น
กินอาหารไปก็ไม่ย่อย
คุณหมอแดงก็เลยต้อง ให้น้ำเอนไซม์คนผู้ป่วยกินด้วย
ร่างกายเราทุกส่วนเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่า
ครับ
มันจะต้องได้สารอาหาร
อืม
บางคนกินเข้าไปแล้วเนี่ยบอกว่า กินเข้าไปได้เยอะแยะแต่ทำไมมันร่างกายเราแย่
อืม อืม
ค่ะ
วิตามินเข้าไปอาหารเสริมเข้าไปใส่เข้าไปเยอะแยะเลย
อืม
แต่ทำไมเราเจ็บป่วยแล้วทำไมร่างกายเราไม่แข็งแรง
อืม ครับ
เพราะว่าย่อยไม่ได้การย่อยเนี่ยนะเขาบอกว่า ย่อยได้เหมือนกัน
ครับ
แต่มันย่อยเป็นชิ้นใหญ่เกินไป
อืม
โมเลกุลใหญ่
โมเลกุลใหญ่มันเข้าไม่ได้ครับเข้าลำไส้เราไม่ได้
ๆค่ะ
อืม
ก็เกิดปัญหา
มันก็ดูดซึมไม่ได้
การขาดสารอาหาร
อืม
ร่างกายก็ขับส่วนนั้นทิ้ง
ครับ
ได้ก็โอเคแต่ปัญหามันทิ้งไม่ออกสิของเสียเนี่ยครับ
อา อืม
ค่ะ
มันเข้าไปในกระแสเลือดใหม่ มันเข้าไปทำลายเอนไซม์ในร่างกายเราหมดอีก
อืม
และอาหารที่ไม่ย่อยใช่ไหม
ค่ะ
กินเข้าไปก็ไม่มีเอนไซม์แล้ว
ครับ
ดันเข้าอาหารที่กินเข้าไปเนี่ยเข้าไปทำลายเอนไซม์ข้างในร่างกายที่อีก
ไปทำลายอีก
โอ้โฮ
ร่างกายเราก็แย่ลงแย่ลง และอาหารเป็นพิษเข้าไปในกระแสเลือดเรา
เออ ครับ
กระแสเลือดเราก็ไม่ไหว
อืม ครับ
ขับออกขับออกขับออก
อืม
กินเข้าไปก็แพ้อาหารผื่นขึ้นเต็มไปหมดเลย
อืม
นั่นคือสารที่เกิดปัญหาขึ้นมาเพราะว่าเอนไซม์ขาด
อา ครับผม
อืม
ฉะนั้น เอนไซม์ที่คุณหมอสั่งให้ เวลา ผู้ป่วยมีปัญหากับร่างกายนะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือจะช่วยย่อยอาหารได้
เมื่ออาหารกินเข้าไปแล้วเนี่ย มันย่อยดีมันก็ไม่เกิดของเสีย
ครับ
ค่ะ
เมื่อไม่เกิดของเสียอาหารก็ใช้ได้หมดเลย
มันก็ไม่
อืม
มันก็ไม่เกิดเน่าไม่เกิดเสีย
สะสม
มันก็ไม่เป็นพิษในร่างกายเรา
ครับ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมและตัวหนึ่งผิวหนังเรา
อืม
ผิวหนังเนี่ยมันจะฟ้องเลยนะครับว่าเราเนี่ยขาดเอนไซม์ไหม
ยังไงฮะ
ใช่ไหม
ยังไงฮะ
เหรอคะ
เพราะอะไรถ้าหากว่าเราขาดเอนไซม์นะผิว
มันประจานขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เอาใช่นะผิวหนังเราจะเป็นรู้สึกว่าเป็น เรียกว่ามันแห้งมันแตกมันอะไรต่างๆสารพัดบางคนเนี่ยมือนะครับ
เออ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นกระเต็มมือเลยนะเมื่อวานนี้ผมคนเจอคนนะเป็นกระเต็มมือบอกว่า
เออ อืม
มันเป็นกรรมพันธุ์
เขาบอกเลยไหมเขาบอกว่าเนี่ยมันแสดงถึงเนี่ยจะอายุยืน
จีนด้วย
นะ
เออ
อ้าวเหรอ
สุขภาพดีผมบอกมันไม่ใช่ นี่มันกำลังเน่า
เออ
เลือดมันเสีย
เออ
เลือดมันลงไม่ได้
ครับ
เลือดมันมาเลี้ยงปลายมือไม่ได้
เออๆ
นะครับอย่าคิดว่าของดีนะแล้วตอนต่อไปเนี่ยผิวนี่จะบางขึ้นบางขึ้น
มันจะยิ่งบางขึ้นเรื่
บางขึ้นโดน
อยๆแล้ว
อะไรนิดหน่อยก็
เป็นรอย
เป็นรอยเลย
แผล
นี่ครับ คือการขาดเอนไซม์
ขาดเอนไซม์
เอนไซม์จะไปช่วยย่อยสารอาหารให้มันเล็กให้มันใช้ได้
ครับ
ค่ะ
เพื่อจะเอาอาหารเนี่ยมาเลี้ยงส่วนต่างของร่างกาย
ค่ะ
มาเลี้ยงผิวหนังเราถ้าขาดเอนไซม์มันก็ไม่มีอาหารมาเลี้ยงเนี่ยครับ
ครับ อืม
ผิวหนังเราก็แย่เลยครับ
ครับ
แล้ววันนี้เรา ได้พูดถึงเรื่องโรคอ้วนด้วย
อืม
อ้วนนี่น้ำเอนไซม์มันช่วยได้ด้วยไหมคะ
เออใช่
ว่านี่คืออะไรอ่ะ
อ่า
กระบวนการเผาผลาญที่ไม่ดี
อืมอืม
อืม
นะคนอ้วนมาปั๊บนี่แหละครับจ่ายเอนไซม์ไปเลยครับ นะ
อืม
อันดับแรกเลยอะ
คน ใช่นะครับ เราจ่ายเอนไซม์นะครับช่วย ย่อย
อืม
ค่ะ
นะครับกินแล้วย่อยได้
ครับ
ค่ะ
ถ้ากินแล้วย่อยได้อาหารกินไปก็ไม่สะสม
ค่ะ
ครับ
ก็ใช้ได้หมดใช้ได้หมดใช้ได้หมดเผา
ค่ะ
อืม
ผลาญได้หมด มันก็ไปใช้ได้
อืม
ครับ
คนกินเข้าไปแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับ กินเข้าไปแล้วโอ้ยทำไมกินเข้าไปแล้วเนี่ยหิวอีกแป๊บเดียวหิวแป๊บเดียวหิวแป๊บเดียวหิว
ครับ
มันย่อยเหรอ
ตลอดเวลาเลย เขาบอกว่าโอ้มันย่อยเร็วเพราะนั้นมันย่อยเร็วไม่ใช่
อืม ครับ
มันย่อยเป็นโมเลกุลใหญ่เกินไปแล้วร่างกายมันดูดซึมเข้าไปใช้ไม่ได้
อ่า อืม
เมื่อสารอาหารเราขาด
หิว
ร่างกายเราก็หิวใหม่
อ่า
อ๋อ
หิวใหม่ นะครับ
ครับ
อยากกินใหญ่ก็
อืม
เอาอีกใส่เข้าไป
อืม
แต่ย่อยไม่ได้
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ขาดสารอาหาร
ครับ โรคอะไรอีกบ้างฮะที่รักษาได้ด้วยเอนไซม์
จะบอกว่าโรคอะไรที่รักษาไม่ได้ดีกว่า
อ่า
เอา
เพราะมันใช้ได้หมดนี่ครับ
เอาแบบ หลักๆนะฮะ
โอ้โห
อย่างเช่น เบาหวานอ่ะ
เอาแน่นอนครับกระบวนการเผาผลาญดี
ครับ
เบาหวานนี่คือบอกว่ากระแสเลือด
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมโบราณเราบอกว่าโรคกระแสเลือด
อืม
กระแสกับว่าความเสื่อม
ครับ
ค่ะ
ความเสื่อมของเลือด
อืม
ค่ะ
ก็บอกแล้วบอกว่าเมื่อเอนไซม์เข้าไป
อืม
ค่ะ
มันก็ไปย่อยอาหารได้ดี
อืม
ค่ะ
นะย่อยอาหารได้ดี มันก็ไม่เกิดของเสีย
อืม
ค่ะ
เมื่อไม่เกิดของเสียมันก็ไม่เกิดของหมักหมมกลายเป็นเข้ามาในกระแสเลือดเราเลือด
ครับ อืม
อืม
เราก็ไม่เสื่อม
ครับ